สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ พบกับยายแหว๋วตามเคยค่ะ คลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้องมาเบิงยาง หลังจากเฮากรีด ประมาณห้ามีด มันสิเป็นสีสันลักษณะแบบใดค่ะ มื้อนี้ยายแหว๋วก็สิเก็บยางไปขายค่ะก็เก็บแล้วแล้วละยายแหว๋วบ่ให้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงพ่อใหญ่เลาหิ้วกะตา แต่ว่าขายยางรอบนี้รอบที่สองยางที่ไปขายก็คือยางห้ามีด ว่าสิมากรีดให้มันได้หกมีดก็ลืมปลุกเวลาตื่นก็เลยได้มาเก็บห้ามีดค่ะ ยางห้ามีดก็สิมีสีสันก็สิประมาณนี้แหละค่ะ มันสิออกเป็นสีขาวๆยางมันขายรอบสองแล้ว หลังจากยายแหว๋วเบิกหน้าใหม่ รอบแรกยายแหว๋วไปขายน่ะยางมันสิออกเหลืองๆ คือยางมันมีคุณภาพ เกรดยางมันก็สิดี อ่า ช่วงนี้เป็นขายช่วงที่สองกรีดมาได้ห้าคืนห้ามีด ยางมันก็สิบ่ดีเท่าที่ควรดอกค่ะ พี่น้องยางห้ามีดบ่คือยางเจ็ดมีดแปดมีดเด้ เนื้อยางมันบ่มันบ่คุณภาพยางบ่บ่เข้มข้นคือยางกรีดเจ็ดมีดแปดมีดขึ้นไปค่ะ ก็ยายแหว๋วสิได้เอาห้ามีดนี่ก็เพราะว่ายายแหว๋วนี่เคบไปขายก็สิรีดน้ำยางออกบ่ได้ขายสดบ่ได้ขายอันยางก้อนถ้วย ขายเคบขายรีดน้ำออกเฮากะกรีดจักมีดก็สร้างขอแต่ว่าเฮาไปขายเคบเขาก็เอาคือเก่าแต่ว่าไปขายสดน่ะคันห้ามีด ราคามันสิตก ถ้าเขาซื้อสิบเจ็ดสิบแปดก็สิได้ประมาณสิบห้าหรือสิบหกแหละค่ะคันห้ามีด เพราะว่าคุณภาพยางมันบ่ได้ยางมันบวมมันน้ำเลี้ยงหลาย นี่คือยางห้ามีดเด้อค่ะยายแหว๋วก็เปรียบเทียบให้พี่น้องได้รู้จักได้รับชม ระหว่างยางกรีดเจ็ดมีดแปดมีด กับยางห้ามีดมันก็สิแตกต่างกันค่ะ ยางห้ามีดมันสิออกสีขาว เจ็ดมีดแปดมีดมันก็สิเหลืองกว่านี้ ถ้ายางเบิกหน้าใหม่ก็สิเหลืองข้นไปกว่านี้ คุณภาพก็สิเกรด เอ พู้นล่ะค่ะยางเบิกหน้าใหม่ อันนี้ยายแหววสิไปขายรอบสองของปีนี้เพิ่งสิเบิกบ่ฮู้ว่าสิได้จักบาทตะพัดปีใหม่แล้วมานี่ หลังปีใหม่มานี่บ่ฮู้ราคายาง ยายแหววก็ไปขายอย่างเดียว ไปก็ไปขายเคปราคาพี่น้องกะพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมยายแหววในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจทุกคลิปนั่นล่ะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอดมื้อนี้จนยายแหววประสบความสำเร็จอ่าสามารถสร้างรายได้ได้แล้วแต่กี้แต่ก่อนก็บ่ทันได้มีมื้อนี้ก็ย่างมาย่างมาย่างมาก็มาถึงบันไดที่เจ้าของตั้งใจไว้แล้วค่ะพี่น้องก็สิย่างอีกต่อไปคือกันล่ะค่ะพี่น้องคือพี่น้องย่างนั่นล่ะค่ะก็สิพยายามย่างให้มันทันพี่น้องก็คือสิบ่ทันดอก ขอแต่ว่าย่างให้มันไปถึงฝันก็โอเคค่ะพี่น้องคันบ่มีพี่น้องยายแหววก็บ่มาฮอดมื้อนี้ก็บ่ได้ย่างมาฮอดมื้อนี้ค่ะก็สินั่งยืนแต่อยู่ก้าวเก่าอะล่ะคันบ่มีพี่น้องผลักดันเป็นแรงใจยายแหววก็บ่มีแรงบันดาลใจที่ทำให้เจ้าของมาได้ฮอดมื้อนี้ก็ภูมิใจอยู่ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชม โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่กับยายแหววคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ